สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจง แล้วก็วันนี้นะคะจุ๊บแจงอยู่กับพี่แป้งซีบิงนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีน้องปางด้วย
ใช่ครับผมวันนี้ขออนุญาต มาที่นี่ด้วยนะคะในช่องนี้เป็นการโปรโมทช่องนิดหนึ่ง
อ่าใช่แล้ว
ครับ
มันจำเป็นเหรอ
<laughs> จำ
ถามจริงเถอะ
ใช่ครับเราต้องอยู่กับคนดังนะครับตอนนี้
คือถ้าครับตอนนี้อยู่กับคนดังแล้วเรารู้สึกเป็นเกลียดมากที่เขาเข้ามานั่งอยู่ในเฟรมของเราด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
อ่ะวันนี้นะคะเจนจะบอกว่าเราไม่ได้มาเล่นเกมเพราะว่าเรามีของเล่นเอามาให้เพื่อนได้ดูกันและนี่เลย
เฮ้ย นี่ก็คือถุงพารากอน
เย้ เดี๋ยว
เอาไม่ใช่หรอ
ยังยังยังของเล่นอยู่ในนี้
โทษที โอ
หลายๆคน้น่าจะเคยเห็นแล้วนะคะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงอันนี้มีชื่อว่า Miniverse นั่นเองครับนี่เลย
เฮ้ย ต้องบอกเลยว่าเคยเห็นใน TikTok นะอันเนี้ย
ใช่เขากำลังฮิตใน TikTok มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือในต่างประเทศจากที่ขายนะคะนี้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทจริงๆแล้วเขามีส่วนลดด้วยเนาะ
ใช่
เหลือประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยนั่นแหละ
สามร้อยเก้าสิบนิดๆอ่าซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้เจ้าของชิ้นนี้นะคะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกล่องสุ่มก็ว่าได้นะแต่เป็นกล่องสุ่มที่เราสามารถเป็น make it mini food ข้างในได้ด้วยค่ะ
ก็คือมันจะเป็นของจิ๋ว
อืม
ที่เราสามารถเอาของพวกนี้มาประดับตกแต่งแล้วก็ต้องทำเหมือนขนมด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ แป้งอะเคยซื้อมานะเป็นของสุ่มแบบนี้แหละแต่ว่าแต่ก่อนนะเราจะเห็นว่ามันจะมีแบบพวกไอ้ที่มันเป็นตุ๊กตาตาแป๋วอะแล้วมันก็จะเป็นพวกชุดของประดับต่างๆใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเขาทำมาให้เราเล่นด้วยคือแบบโหยดีมากนะ
อ่า สนุกจังเลย แกะเหอะ
ครับ
เราไหนก่อนดี
เอาของจุ๊บแจงก่อนมาแป้งเห็นหน้าซองแล้วนะเขามีเขียนตั้งแต่เป็นขนมหวานขนมเค้กของข้าวอย่างเช่นพวกพิซซ่าพวกเบอร์เกอร์อะไรแบบนี้ก็มี
มีส้มตำปูปลาร้าไหม
อ่ะมี
ปลาสดมีไหม
มีผัดไทย
อ่า
ต้มยำ
อร่อย
เฮ้ยมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
เขาทำอาหารไทยด้วยเหรอ
เออนั่นน่ะดินี่ซีรีส์ไทยปะเนี่ย
พี่แจงลอกอะไร
ไม่ใช่เขามาเป็นแบบว่าของที่มันทำง่ายๆก่อนอันนี้น่าจะเป็นซีรีส์สองนะเพราะว่ามันเริ่มมาจากแบบว่าอาหารชิ้นเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะทุกคน
ครับผม
เฮ้ยด้านในคือมันมีกล่องอีกเพียบเลยอะ
นี่
เป็นวัตถุดิบปะ
ใช่เป็นวัตถุดิบต่างๆ
ว้าว
พี่แจงน่ากังวลมากอะ
อื
ไม่มันหาไม่เจอ
ม
นี่อืมนี่มันมีลูกศรเห็นไหมนี่
เออเนี่ยลูกศรเขาบอกอยู่ว่าเหง่งตรงนี้
ไม่รู้เรื่องเลยพี่อะ
อืมช้าช้า
ลองดึงดูไหม
เฮ้ยของเยอะอัดแน่นเชิญครับผม
อุ้ย ว้าวเดี๋ยวเราดูก่อนมันมีคู่มือมาให้เราด้วย
เฮ้ย นี่ไงเพื่อนๆ นี่คือของทั้งหมดเลย ว้าวก็จะมีตั้งแต่เซตน้ำปั่นนะคะเซตคอนเฟลกคัพเค้กแล้วก็มีพวกฮอทดอกต่างๆนะแต่ไม่รู้ว่าจอได้อะไรตอนเนี้ยเราต้องลุ้นกันก่อนว่าจอได้อะไร
นะ ใช่แล้วครับผมมาดูกันซองสีเหลืองนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยหมาหมา หมาฮอทดอก นี่นี่ฉันรู้เลยว่ามันคืออะไร
นี่
เซตฮอทดอก เฮ้ยอันเนี้ยคือเซตที่เด่นมากนะเพราะว่าเขามีถาดแบบว่าสวยอ่ะ
ใช่เป็นถาดหมา
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราช่วยกันแกะดีกว่า
อุ๊ย
เอ้ยไส้กรอ
น่ารักมากมันเป็นของจิ๋วที่ทำออกมาได้ดีมากนะคะแล้วก็น่ารักมากๆด้วยดูดิ
ก ใช่ คือทำเสร็จแล้วอ่ะเราสามารถเก็บได้เลยนะ
อ้าวหาย
และของที่จำเป็นต่อการทำฮอทดอกนะคะคืออะไรที่คีบ นี่สามารถใส่ตรงจุกตรงนี้ได้นะ
ของใจได้อะไรของใจได้อะไร
ชุบ
ฮอทดอกยักษ์อีกเออไม่ใช่ขนมปัง
ขนมปัง
เป็นขนมปังมีเขาทำน่ารักอะทุกคนดูดิดูห่อดิ
สามารถปิดได้ด้วยนะเนี่ยอ่ะที่คีบคือมีฮอทดอกแล้วเนี่ยสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดคืออะไร
น่าเล่นอ่ะ
มัสตูด
ฮะ มัสตูดอ่ะ
น่าอารมณ์
พูดแล้วมองเห็นขนตูดเลยซึ่งในขวดเนี้ยเขาจะมีเป็นเหมือนครีมครีมนิดนึงนะจุ๊บแจง
มัสตูดเอ้ยมัสตาร์ดเขาเขียนไว้เลยนะคะว่ามัสตาร์ด
ตาดครับ
เดี๋ยวเรามาอันนี้ก่อน
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราเริ่มการทำอะไรก่อนดี
แจงเปลี่ยนฝาก่อนชนะ และนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ที่เราได้มาจากเจ้าลูกนี้นั่นเองนะคะก็จะมีฮอทดอกมีขนมปังมีถาดรองเป็นน้องหมานะคะมีครีมคีบแล้วก็จะมีขวดมัสตาร์ดนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูในขวดมัสตาร์ดกันก่อนเลยดีกว่านะคะว่าข้างในจะเป็นยังไง
ใช่ สีอะไรอ่ะเอ้ยสีเหลือง
อุ้ย สีมัสตาร์ดเลยขอดมก่อน อุ้ยหอม
เอาอะไรมาหอมอ่ะกลิ่นเปรี้ยวนะ
กลิ่นแย่มาก
เปรี้ยวแรงมากแล้วความกิมมิคของเขานะคือไอ้เจ้าลูก
โอเค
ไอ้เจ้าลูกนี้เนี่ยพอเราแกะออกมาปุ๊บเราก็จะมีหัวจุกอันนี้นะคะเอามาให้ซึ่งพอเอาไปครอบแบบมันจะเหมือนเราเวลาเราครอบอาหารอย่างเงี้ยเห็นปะเหมือนฝาชีแต่วัตถุดิบของเราออกมาก่อนดีกว่าของแป้งจะแกะเป็น
อ๋อ อุ้ยพี่
ฮอทดอก
ไอตัวตัวมันขนมปังมันเป็นไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเหมือนของจริงเลยอะ
เออ
เฮ้ยดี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  แตะออกมา จุ๊บ
อันนี้นี่วางวางน้องหมา
จึ๊บ
พอดีเป๊ะ
แล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไส้กรอกใส่ลงไปนะคะอย่างนี้เฮ้ยพอดีมาก
แล้วก็บีบมัสตาร์ดนะคะอันนี้แจ้งเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บแจงเราทำผิด
แหละ ยังไง อ๋อเราใช้ครีมคีบด้วย อืมเบี้ยวเชียว
เล่นให้เป็น
เหมือนคนยักษ์สองคนกำลังทำงานอะไรไม่รู้อะ
ได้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 
เอ้ย
แล้วก็ใช้มัสตาร์ดอันนี้นะคะ
ครับ
ที่หอมหอม
<laughs> ดมเองคือ
บีบลงไป
เป็นไงอ่ะ จะบีบได้ไหม บีบได้หรือเปล่า
บีบใส่อย่างอื่นก่อนไหม
เฮ้ยลองลอง test ก่อนไหม
อืม
แล้วใส่กระดาษก่อนดีกว่า
test ก่อนอ่ะ test กระดาษกระดาษกระดาษก่อน เฮ้ย
ได้
เฮ้ยเหลืองเปี๊ยะเลยอ่ะ เอ๊ะมือสั่นแล้วมือสั่น เฮ้ย เฮ้ยศิลปะ
เซียนมากเหมือนเคยเปิดร้านฮอทดอกมาก่อนในชีวิต
เฮ้ยตอนแรกหยิกอยู่นะแต่พอหลังๆเริ่มไม่หยิกแล้ว
เริ่มตรง
ประมาณนี้แหละเราก็กินประมาณนี้แหละไม่ค่อยอยากใส่เยอะเพราะว่ามัสตาร์ดมันเผ็ดไง
อ่ะ มีสองอันก็ต้องทำสองอัน
อ่ะพี่แป้งทำมั่ง
อันนี้จะแบบทำมือทำมือ นี่ครับเออใช่ปะเซ่
ฮอทดอก
อ๋ออ๋อโอเค เฮ้ย คีบก่อน นี่หาขนมปังนะ คีบชึบ จัดเรียงให้ตรงก่อนปึ๊บ ยัดลงไปปึ๊บโอ้ ใช่ปะเซ่
โอ้โหคีบเพื่ออะไรในเมื่อมือเดียวกด
ใช่ปะเซ่ อึ๊บอ่า
อ่าหลุดหมดเลย
ขนมปังอันนี้มันมีความแบบแน่นอะขออนุญาต แหวก แหวกนิดนึง
เดี๋ยวมันพัง
อ่ะมาละขอขอขอเล่นหน่อยเล่นหน่อย เฮ้เฮ้ ซาบะเซ่
แบบว่าอะไร
ไม่รู้ อืด เข้าใจแล้วว่าทำไมจอมึงมือสั่น
มันแข็ง เฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ฮึด ฮึด ฮึด
ทำไมมันเหลี่ยมอย่างนั้นน่ะ
ฮึด
พี่ทำไมมันเหลี่ยมจังอะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ทำไมมันไม่เหลือแล้วอ่ะมัน
พี่แป้ง
มันจุดอ่ะ
ในขวดมันก็ให้เยอะอยู่นะพี่แป้งมันเลี้ยวมันเลี้ยว
ไม่เละบ้าเหรอเละอะไรนะ นี่
ทำเป็นแถวตรงลงไปเหมือนพี่แจงไหมล่ะ
ไม่ตรงแล้วค่ะอันนี้เลี้ยวแล้วเนาะ
ฮึบ
โอ้
ฮึบ
ลาดไปยันขนมปังอะ
เรียบร้อย
ไอพวกของพวกนี้ของต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบแพ็กเกจของไส้กรอกหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าใครเขาที่เขาเล่นแบบว่าแบบพวกของเล่นต่างๆสามารถเก็บไว้เล่นกับของเล่นของพวกเราได้ด้วยนะคะเพราะว่าแพ็กเกจเขาน่ารักมากๆเลย
ครับ ใช่แล้ว อืมอย่างพวกตุ๊กตาบาร์บี้หรือว่าตุ๊กตาพวกโมเดลต่างๆเอาไปแต่งห้องได้นะสำหรับใครที่มีแบบเซตห้องครัว by box อะไรแบบเนี้ยได้เหมือน่กันเจ๋งมาก
ใช น่ารักมากเลยเสร็จแล้วค่ะอันแรก
เย้ ปิดฝาปิดฝา ชู
อันต่อไป อะไรอ่ะ
อ่า reuse
อันต่อไปที่เราจะเอามาทำนะคะก็คือจะเป็น ซีรีส์เดิมจากเมื่อกี้
อ่ะ
จะซ้ำปะวะ
แต่จะได้อันเดิมหรือไม่
คุยกังวลอะ
ต้องมาลุ้นเพราะว่ามันเป็นกล่องสุ่ม
กังวลอะแล้วถ้าได้อันเดิมอะ
ก็ทำฮอทดอกต่อไป อาจจะได้หมาคู่ไง
ไม่เอาใจไม่ได้อยากได้หมาคู่ไง
โอเค
อยากได้อย่างอื่นอะได้ปะ
อยากได้อันไหนมากที่สุดดีกว่า
ไอ้บายเมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะ
ไปละทิ้งละ
อยากได้ไหมที่สุดอันไหนก็ได้ที่ไม่ไม่ใช่หมาเพราะหมาเราได้ไปแล้ว
เมื่อกี้ที่แป้งเห็นนะอันที่แป้งรู้สึกว่ามันดูแบบ
มาลากอง
น่าทำอ่ะคือคอนเฟลก
มาลากองอะ
มากะลอง
เออมากะลอง
เกลียดอะคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มาฮะขอให้เอานิดนึงดิ อุ้ยหมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันแรกมันยังไม่มีเสียงเลย
แต่อันเนี้ยเป็นอัน
หมาที่หลวมกว่า
อันเนี้ยคือเป็นอันที่ มีเสียงที่เราเขย่าเขย่าเล่นกันใช่ไหม
ใช่ คือจริงๆเราซื้อมาเพราะมีเสียงนี่แหละเพราะอีกอันนึงไม่มีเสียงอันนึงมันมีเสียงก็เลยแบบเอออาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ไง
อะฮะ
เฮ้ยไม่เหมือนหรอก <gasps> ไม่เหมือนค่ะได้ของอลังการค่ะทุกคนยาฮู
ทำไม อะไรดูคนเดียวแล้วก็พูดคนเดียว เฮ้ย
อลังการปะ
กามาลง
ปลากระลองไม่ใช่อันนี้มันน่าจะเป็นเค้กหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูเรามาดูเรามาดู
ไม่รู้อ่ะมันมันเหมือนหาดมากระลองมากเลยอ่ะ
นี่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 เอา
เฮ้ยเฮ้ยมีถาดด้วย เอาละ
เอาละอ่ะพี่ดูอ่ะ
มาละ
นี่
จุ๊บแจงได้ คัพเค้ก
ขนม
เฮ้ยเป็นขนมเค้กแล้วก็มีถาดใส่คืออลังการงานสร้างเวอร์
เอาไปเล่นกับพวกบายบ็อก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
อาร์ต toy ต่างๆ
อันนี้แป้งว่ามันเป็นอันที่คุ้มมากเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเค้กเนี่ยมันจะมีทั้งหมดหกชิ้นและเราสามารถแต่งหน้าเค้กทั้งหมดหกชิ้นได้เลย
โหตีกันตายเลยรอบเนี้ย
อืม
อ่ะช่วยกันแกะช่วยกันแกะ
มามาดูอุปกรณ์ดีกว่าว่าเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะคะอันเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการใช้กิน
อันนี้ เค้กหกก้อนครับผม
อ้าว อุปกรณ์ในการใช้กินและสิ่งที่ได้ก็คือ
คืออะไรอ่ะ
ตาดา ที่ ที่วันเดิมจริงๆไม่ใช่ที่คีบนะคะมันคือแหนบสำหรับการคีบจากกระดาษอ๋อ
ว้าย ปกติคือถอนอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ค่ะเลเซอร์
อันนี้คืออะไรครับอุ๊ยอันนี้น่ารักมากของตกแต่งเค้กต่างๆนี่ต้องมาดูฝั่งนี้ต้องดูฝั่งนี้นี่
โอ้ยของตกแต่ง ว้าวมีรูปดอกไม้รูปสตรอเบอรี่รูปเอ่อแครอทแครอท
อืม กุหลาบก็มีนี่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่แครอทนี่มองข้างหลังเหมือนแครอทแต่ไม่ใช่ อุ้ยแต่ว่าเค้กเขาเป็นสีม่วงเนาะในซองอ่ะมันเป็นสีชมพูแสดงว่าเค้กอ่ะน่าจะมีหลายสี แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นซอสครีม
ว้าว
ว้าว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  ซอสครีมจะเป็นแบบนี้เลยนะคะขวดจะต่างกับอันเมื่อกี้ไหมจอ
ขวดต่างครับอันเมื่อกี้ขวดแบบนี้
เฮ้ย
อุ้ยน่ากินเวอร์
สีชมพูออกม่วงๆนิดนึงเพื่อให้ match กับตัวเค้ก เอาละทำการบรรจุน้องเข้าไปอันนี้ มาเริ่มการตกแต่งกันเลยดีกว่าคัพเค้กของพวกเรา
ครับผม อันนี้ก็คือเซตของเรานะคะที่เราจะได้มาทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยครับแจ้งว่าเซตนี้คุ้มเนาะ
คุ้ม ได้เล่นทั้งหมดหกชิ้นอะเมื่อกี้ถ้าได้เล่นไส้กรอกก็คือได้เล่นสองชิ้นอะ
เอออันนี้ได้เล่นเยอะกว่ามาเรามาทำการตกแต่งกันเลยดีกว่าเริ่มเปิดฝาถาดเค้กกันก่อนเลยดีกว่านะคะอันนี้เค้กอบร้อนที่แบบว่าเราอบมาใหม่ๆเลย
จบ โอ๊ย
โอ๊ยร้อนร้อนโอ๊ย
โอ๊ยไม่ จับหู
ร้อนมาก
ไม่รู้ทำไมว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเวลาเราร้อนเราต้องต้องจับหูหูเป็นจุดที่อุณหภูมิเย็น
อุ้ย หูดูดความร้อน พี่
ทำไมอ่ะ
เนื้อเค้กแบบดี ดีมาก
โอ้เนื้อเค้กดีมาก มันไม่มีความนุ่มนะตัวเนี้ยแต่ว่า texture เวลาเราดูอ่ะมันรู้สึกนุ่มเข้าใจปะ
นี่ดูลองดู texture นี่
อ้าวต้องใช้ที่คีบเหรออืมก็ได้ <laughs> มางั้นเราจะใช้ถาดอันนี้แม่จุ๊บแจง
ได้เลยครับ
ฉันฉันใช้ถาดอันนี้แล้วกันแกใช้กับพื้นไปเค้กแกสกปรก
อ้าว
ด้านบนเป็นสีเราจะสลับทำสีเหลืองกับสี
ขออนุญาต เบิกตัวเอ่อ truffle cheese ของโอปาราชีนะคะ ขอยืมหน่อยละกัน
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
tie-in เวอร์ ไม่ได้ไม่ได้จ้างแต่ก็ซื้อมากินนะคะแถมโปรโมทให้ด้วย
เออโปรโมทจนไม่รู้จะโปรโมทไงนี่ แต่ฉันจะใส่เยอะเพราะว่าลูกค้าฉันจะต้องได้กินเยอะ ไม่ รอดู
เฮ้ยสวยแต่อันเนี้ย <laughs> เละหมดเลย
แล้วก็จากนั้นคีบ น้องกุหลาบลงมา แปะลงไป
เลิศ
อุ้ยน่ารักมาก
ตาแจงแล้วเดี๋ยวแจงขอแต่งเค้กก้อนนี้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปแต่งกันเนาะเราจะแต่งให้ดูประมาณสองก้อนพอนะคะส่วนอันอื่นก็คือแบบน้องๆก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ
โอเค อันนี้คุณจะทำเป็นแบบไหนฮะ
อยากทำเป็นแบบขอบขอบ
อ๋อ คือมีความแบบขอบครีมหนาๆใช่ไหม
ขอบขอบย้อย
อุ้ยย้อยด้วย อ่ะเริ่ม ร้านนี้เริ่มให้ครีมเยอะละ
ๆเยอะๆเรา เราให้ลูกค้าเพราะว่าเราอยากบริการลูกค้าด้วยความจริงใจครับ
อ่า
เริ่มย้อยเมื่อกี้พี่แป้งเอาอะไรไปดอกกุหลาบของแจงจะเอาเป็นดอกไม้สีขาวแล้วกัน
ใช่ คือเค้กของเขาอะสามารถทำได้ทั้งหมดสองสีนะทุกคนจะสลับจากไอ้ด้านสีเหลืองขึ้นมาด้านบนก็ได้นะหรือว่าจะใช้เป็นสีชมพูแบบที่แป้งทำก็ได้นะคะคือถ้าเราทำสลับกันอะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะดูเหมือนแบบมีลูกเล่นมากขึ้นอืม
น้องอยู่มุมนี่เห็นปะน่ารัก
เออน่ารักนะเฮ้ยเราคือถ้าทำย้อยแบบเนี้ยสวยมากเลยนะ
ใช
ต้องให้ดูฝั่งนี้
่
ชุบนี่ใช้มือเขี่ยเลย นี่ทำย้อยอย่างเงี้ยทั้งหมดอะทุกด้านอะสวยเสร็จเรียบร้อยก็เอามาวางไว้ตรงถาดคัพเค้กของเรา
ได้เลยครับผมอันนี้คืออันที่สวยที่สุด
อืม ใช่จริงๆอันนี้มันไม่ใช่คัพเค้กหรอกมันเป็นเหมือนแบบเป็นเค้กธรรมดาเนาะเค้กตัดเค้กชิ้นแต่แม่รู้สึกว่าเออเรียกมาว่าคัพเค้กมันดูน่ารักอะ
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำอีกคนละสองชิ้นนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่เราเอาเรียงใส่ถาดเนี่ยจะสวยขนาดไหน
ใช่
A few moments later.
เย้ได้แล้วฮะสำหรับเค้กของเรานะเป็นเซตเลย
เสร็จเรียบร้อย
ซึ่งพวกเราเนี่ยตกแต่งหน้าหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวหมุนถาดให้ดูดีกว่ามันถ่ายหมุนได้ด้วยนะ
โอ้ นี่อันนี้คือตั้งใจนำเสนอมากนะ เพราะว่าแป้งอ่ะบีบให้มันให้ย้อย อันนี้คือตั้งใจให้มันย้อยลงมา เหมือนกับเป็นครีมยืดๆเลย อื
โอ้ยน่ารักมากเลย อันนี้ถูกใจมากนะคะ
ม
บอกเลยว่า
สิบคะแน
ผม เย้
น เย
แต่แล้วยังมีอีกหนึ่งซีรีส์นะคะนี่เป็นซีรีส์ใหม่ที่เรายังไม่ได้แกะเลยไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรแล้วเราจะได้อะไร
้ ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า
อืม แต่ว่าอย่าลืมนะว่าถ้าเล่นแล้วเนี่ยควรที่จะล้างมือนะคะ เพราะว่าไอตัวสลามของเขากลิ่นแรงมาก
โอ้โห
แรง
และสุดท้ายของเรานะคะกับ Miniverse อันนี้เป็นซีรีส์เอ่อคาเฟ่ซีรีส์สองนะคะ
เป็นคาเฟ่แสดงว่าต้องมีขนมหวานเยอะกว่าเมื่อกี้แน่ๆเลย
ใช่ดูจากหน้าปกก็รู้แล้วว่าอ่านอันนี้มันน่าจะเป็นซีเรียล
อ่า
แต่เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราลุ้นกันบ้าง
อู้
มาครับผม
อุ้ยซองชมพู เฮ้ย อันนี้เฉลยเลยปะเนี่ย ฮะเฉลยเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ซอง
ไม่ใช่ เป็นแค่ซองเอ๊ะเดี๋ยวนะไม่เอาอันนี้ได้ไหม ขอไม่เอาอันนี้ได้ไหม
ไม่แสดงว่าใช้ซีรีส์เนี้ยก็คือมันก็คือการผสมอันเดียวกันนั่นแหละใช่ไหม
พี่แจงอยากได้อันนี้
เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยอันนี้มันเยอะนะเนี่ยพี่ดูดิ
อืมเฮ้ย
ไม่เอา
หมาแต่เป็นหมาแบบแบบอื่น
มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้ตั้งเยอะตั้งแยะมันจะได้แบบเดิมจริงๆหรอ
เอาจริงนะอยากได้อันนี้สุดเลยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ก็เป็นแบบของในหม้อ
เออ อันนี้ก็ได้ ป๊อปคอร์นก็น่ากิน
เออหรือว่าจะเป็นสตรอเบอรี่จุ่มช็อกโกแลตก็ได้
เออ
มากระลงมากระลองอ่านดู มาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรเริ่มจากเอาเอานี้ก่อนไหม
อ่านั่นใหญ่ก่อน
เฮ้ย
หุยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยของพี่เหลี่ยม
แกงข้าวเหลี่ยมพี่ลองจับดูนี้แน่กัน อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ถ่านอันนี้ถ่านแน่นอนอ่ะแกะจานก่อนแกะจานก่อน ให้ลุ้นให้ลุ้น อย่า
จานจริง
เฮ้ยจานจริงไม่เหมือนไม่เหมือนอันไหน
เออไม่เหมือนไม่เหมือนไม่ได้เป็นหมา
อ่ะ งั้นต่อไปนะคะอันนี้คือวัตถุดิบ
ครับผม อะไร ไม่เห็นอะไร
เฮ้ย เฮ้ยของดีของดี เฮ้ยสตรอเบอรี่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
นี่เดี๋ยวพี่จะทำให้มันเป็นของจริงหนึ่งสองสามเฮ้ย
เฮ้ยทำได้ด้วยเหรอ สุดยอ
เป็นไง
ด
อ๋อแล้วไม่เก็บอันนี้ล่ะ
ดูเทียบขนาด ไม่อยากจะให้ดูเทียบขนาดอันนี้คือขนาดจริงอันนี้คือขนาดที่เราได้มานะคะ
เฮ้ยแต่เขาเก็บรายละเอียดดีมากนะ
ใช่ มีจุกมีอะไรหมดเลย
คือมีแบบว่าซองมีอะไรเหมือนของแบบญี่ปุ่นเลยอันนี้ถึงเวลาการแกะอุปกรณ์การใช้งานจะดูซิว่า
ไม่ไม่รู้เลยว่าคืออะไร
ดูซิว่ามันจะใช่แบบเดียวกันกับที่เรามีทั้งสองอันหรือเปล่า แบบเดียวกัน โอเคครับ
แล้วไอ้จุกตูดนี่คืออะไรอะ
จุกฝาไงจุกฝาจุกฝาครอบ
อ๋อ
อ่ะใส่จุกฝาครอบไป เอาละฮะ นี่คือ อุปกรณ์ที่เรามีเด้อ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  เด้อเด้อเด้อ
มีสามอันแล้วอะถ้าเรามีสักสิบอันนะ
ให้มันเยอะว่า จริงรียูสก็ได้นะจริงๆเขาอาจจะแบบว่าเอ้ยคนที่ซื้อหนึ่งอันแล้วก็ ไม่ต้องเอาก็ได้ค่ะ
ว้าวนี่มีนี่อุ้ย
โอ้ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
วิคืออันนี้ดีมากเพราะว่า ตัวของการทำอ่ะมันไม่ได้ทำเยอะมันคือจุ่มแล้วก็วางจุ่มแล้วก็วาง
ใช่จุ่มวางจุ่มวางอย่างเดียวเลยต้องแกะนี่ออกก่อน
อ่ะแล้ว มีอันนี้เพื่ออะไรอ๋อเพื่อไม่ให้แบบมันเปิดมือเราไงขอดูสีก่อนช็อกโกแลตเป็นสีอะไรกันหนอ อาจจะเป็น white chocolate โอ้ย โคตรยืดอ่ะ
อุ้ย
โอ้กลิ่นเดิม <laughs> จมูกจะบอดแล้วเนี่ย
มันเหม็นมากทุกคนมันเหม็นมากจริงๆ
อืม
มันไม่ควรอ่ะมือก็ไม่ควรไปโดนด้วย
กลิ่นมันเหมือนน้ำยา อะไรที่แบบ
น้ำยาฟอกผมน้ำยากัดผม
เออ เริ่มการจุ่มกันเลยดีกว่านะ จุ๊บแจงเอาจานมาไว้ข้างหน้าค่ะจะได้เห็นได้ชัดๆแล้วก็เราจะเปิดฝาช็อกโกแลต
เปิดถัง
ชืบนี
นี่จะให้เห็น่ว่าพอเราหยิบสตรอเบอรี่ขึ้นมาถาดข้างในนี้มันเป็นหลุมให้เราด้วยนะ
ใช่
คือทำมาดีมาก
เหมือนสตรอเบอรี่ในซูเปอร์มาร์เก็ต
เราจะจุ่มครึ่งลูกหรือจุ่มทั้งลูก
อาจจะมีทั้งทั้งลูกครึ่งลูกแล้วก็เฉพาะปลายแล้วก็อาจจะมีแบบไม่จุ่มด้วยเออลองดู
เราจุ่มแบบ จุ่มยันไอ้นี่เลยป่ะเขียว
ไม่จุ่มเขียวทำไมอะ แล้วมันจะติดสีไหมอะดูดิเฮ้ยติดอยู่นะ
ๆติดแต่น่าจะอาจจะต้องจุ่มหลายรอบสักหน่อย
ไม่ได้อยู่ นี่ต้องม้วนๆนิดนึงให้แบบว่าสีน้องติดอยู่ว้าว
ลูกที่หนึ่ง
จุ๊บ สวยมากอ่ะ
เจนจะบอกว่าไอ้ที่เรามีอยู่อะพี่ไอ้ที่มันเป็นสตรอเบอรี่จากทำเค้กอะเราก็มาจุ่มได้นะ
เออลองไหม
เออโอ้ยน่ารักเกิน
สวยเนาะ
เอาแค่นี้พอครับ ให้มันพอแบบน่ารักน่ารักแล้วก็เคี่ยเอา
อืม
เดี๋ยวครีมเขาก็จะค่อยๆลงมาเอง
ช็อกโกแลตอะเหมือนเขาทำมาให้มันไม่ได้แข็งมากเกินไปแล้วเวลาเราจุ่มอะมันจะติดสีดีนะ อย่างสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยมันมีความแบบหนึบเกินอะเห็นปะ
ใช่ ตอนนี้หลอมหลอมละลายไปกับจานแล้วตอนเนี้ย
พอเทลงไป อันนี้อันนี้เริ่มน่าเกลียดละอันเนี้ยอันนี้น่าเกลียดมากอู้สวย
ลูกสุดท้ายจุ่มช็อกโกแลต
สุดท้ายเป็น two-tone ได้ไหม
อ่ะได้อ่ะถามมา
แล้วก็เอาเอาไอตัวสตรอเบอรี่บีบใส่มันไม่ไปละมันอยู่ตรงนี้อ่ะครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งช็อกโกแลตครึ่งหนึ่งอันนี้สตรอเบอรี่ แล้วจากนั้นใช้ แหนบนะคะเราเรียกว่าแหนบได้ไหม
เกลี่ย
เกลี่ยมัน และนี่ก็คือสตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลตนะคะ เป็นเมนูเด็ดของทางร้านเรานะ นอกจากจะมีของคาวอย่างฮอทดอกแล้วก็จะมีเป็นเค้กเค้กเซตนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นั่นเองนะ อุ๊ย อร่อย กินแล้วเหรอ
กินแล้วเหรอ
แค่จินตนาการก็รู้สึกว่าอร่อยแล้ว
นี่นี่นี่เอามาโชว์ดีกว่า
ฮะ อุ๊ย แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการทำของจิ๋วแบบสุ่มนะคะ เป็นซีรีส์ที่แป้งรู้สึกว่าน่าเล่นมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บสะสมนะคะ หรือว่าจะแบบซื้อมาเล่นเพลินๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ เป็นของที่สร้างเสริมจินตนาการมาก แล้วก็สามารถที่จะแบบตกแต่งตามใจเราได้นะ อย่างแบบฮอทดอกอย่างเงี้ย บางคนอ่ะ อาจจะแบบได้ช็อกโกแลตมา บางคนอาจจะได้ซอสอะไรสักอย่างนึงที่เป็นสีแดงมา
อืม
อาจจะมาทำแบบสลับกันให้มันกลายเป็นซอสมะเขือเทศกับซอสคัสตาร์ด ก็ได้เนาะ
โอเค
อืม
คือจะบอกว่าของเล่นพวกนี้เนี่ยไม่สามารถรับประทานได้นะคะ ถ้าน้องๆที่ดูอยู่อยากเล่นต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ทุกคนต้องดูแลตัวเองดีๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ใช่แล้ว
อย่าลืมอ่านฉลากเล่นแล้วล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ
เล่นเสร็จแล้วล้างมือ
เพราะว่าตอนนี้ เหม็นมากมันกำลังจะแห้งติดมือฉันแล้วด้วย
มาก
เดี๋ยวของพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องรอให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเจจะเอากลับบ้านเพราะว่าเจจะเอาไปตั้งในตู้โชว์เอาไปเล่นกับบายบ็อกอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
ค
ถูกืต้อง
อแจงอะแอบเห็นว่ามันมีคนที่เขาซื้อเซ็ตพวกนี้ไป
ฮะ
แล้วเขาแบบเอาพวกแพ็คไส้กรอกเงี้ยไปแบบใส่ไว้ในตู้เย็นจิ๋วของเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาทำแบบทำเหมือนแบบทำอาหารใช่
โอ้น่ารักเนาะทำเป็นครัวเลยใช่ไหม
ใช่ทำเป็นครัวแล้วก็เอาออกมาทำอาหงอาหารอะไรเงี้ย ซึ่งของพวกเนี้ยมันแกะได้ทั้งหมดเลยทุกคน
อืมเขาทำมาเป็นซองที่ขนาดเนี่ยเป็นมินิพอที่จะเข้าเซตกับพวกเครื่องครัวจิ๋วได้ด้วยนะ
โอ้น่ารักอ่ะ ครับ
อืมก็ลองไปหาเล่นกันดูนะคะ ขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะ
โอเคค่ะทุกคนและในครั้งนี้นะคะเราก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ Jubjang แล้วก็พี่แป้งแล้วก็พี่ปางด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยถ้าใครแบบอยากดูจริงๆเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูใหม่ และถ้าใครอยากดูเราทำเมนูอะไรที่เป็นของจิ๋วเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่เลย
สำหรับครั้งนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ครั้งนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ว้าวพี่ปางบ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
ยังเหนียวมืออยู่เลยอ่ะ
เหนียวเหมือนกันเนี่ย เหม็นด้วย
หมุน
แหละ
หมุนไป